เรามาดูวิธีการตัด ฉากหลังออกจาก รูปคนนะครับ ภาพหมู่แบบนี้นะครับ ปกติเราจะต้อง นั่งคัดทีละหัวนะครับ ตัวนี้ง่ายมากๆครับ ปุ่มนี้ปุ่มเดียวครับ ปุ่มนี้นะครับ ลักโซนะครับ โอเค จากนั้นก็วาดเลยครับ ตัวนี้เราคลิกมั่วๆเลยนะครับ ไม่ต้องสนใจมันครับ มั่วๆเลยครับ ปึ๊บเรียบร้อยครับ รอสักครู่ เสร็จแล้วนะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะทำการกดชิปบนคีย์บอร์ดค้างไว้นะครับ แล้วก็คลิกตรงนี้ สังเกตครับ selection มันจะเทให้เต็มเลยนะครับ โอเค เรามาลองไล่เก็บงานดูนะครับ ตรงไหนที่โปรแกรมพลาดไป นะครับ เรากดชิปนะครับ แล้วมันจะขึ้นเป็นไฮไลท์สีชมพูนะครับ ตรงไหนครับ มีตรงไหนพลาด ถ้าไม่มีแล้วนะครับ ถ้าไม่มีจุดไหนพลาดแล้วนะครับ กดปุ่ม Mark ได้เลย เรียบร้อยครับ แค่เราก็จะเปลี่ยนฉากหลังได้เสร็จสรรพเรียบร้อยครับ ไวมากๆครับ